รถเทศบาลกลับไปแล้วนะครับ เก็บข้าวเก็บของเสร็จเนาะ
ทีมแล้วนะครับ ทีมงานทุกคน แทน FC ที่รับชมในช่องของ
วันนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ รอการอัปเดตการค้นหา
ใช้งบประมาณ อย่างเราใช้งบประมาณ
อีกต่อไปนะครับว่าจะจุดไหน
คิดดูเอานะครับ
หรั่งเป็นไงบ้าง บ้านหรั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
บ้านก็อยู่ที่ลาว
อยู่หน้าวัดเหรอ อยู่จากจุดนี้ไปไกลไหม
ไม่ไกล
ไม่ไกลเหรอ ปกติ หรั่งเนี่ยทำอาชีพอะไร
ทำพวกก่อสร้างครับ
เฝ้าบ่อปลา เฝ้าบ่อปลาใช่ไหมฮะ อ๋อ เฝ้าบ่อปลาแถวไหน
เคยทำงาน งานก่อสร้างและว่านปูน
อ๋อทำงานก่อสร้างด้วย ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรว่างงาน
ว่างครับ
อยู่บ้านเฉยๆเป็นคนในพื้นที่ ตำบลนี้แหละบ้านนี้เลยใช่ไหม
งานแรกอยู่ที่บ้านวิบูลย์ครับ สองก็มาอยู่ที่ทหาร
อ๋อ เออ อ่ะดูรถกำลังหาทางออกนะฮะ มันสิถอยเข้ามาหนีวะนี่ นี่ครับ การค้นหาตลอดหลายวันพี่น้องเอ้ย เป็นจะเมื่อยน้ำพลอยู่ดอกนะ เมื่อเช้าก็ฉีดน้ำไล่มาจนมาถึงตรงบริเวณเนี่ยดินแข็ง ฉีดยาก็เลยเศร้าฉีดแดดก็ฮ้อนเนาะ ฮ้อนวืดๆเนาะ ยาวมายาวมา ทางค่อนข้างแคบนะฮะ พ้นไหมพ้นนะครับ กลับแล้ว รอคำสั่งจากเจ้าที่ตำรวจว่าจะค้นหาในจุดไหนอีกต่อไปนะครับ ถือว่าจุดนี้ค่อนข้างชัดเจนเนาะในการค้นหา ค่อนข้างละเอียดเลยล่ะ ตลอด 3-4-5 วันให้หลังที่ผ่านมานะครับ การค้นหาก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะ ก็ยังบ่เห็นเพิ่นครับต่อเอ้ย ขึ้นมาเถินขันอยู่ในน้ำก็ได้ เรามาตามน้องหรั่งกันต่อ แล้วน้องหรั่งเป็นยังไงบ้างช่วงนี้สบายดีเนาะ สบายดี เอ้าแล้วเมื่อกี้เห็นว่าอะไรยังไงนะมีเด็กแข่งอยู่ที่บ้าน หรั่งมีแฟนหรือยัง
ยังตอนนี้ผมอยู่วัด
อยู่โอ้อยู่วัดอยู่วัดโอ้
อยู่วัด
หรั่งมาติดตามข่าวทุกวันไหมแถวนี้มาดูการทำงานของเจ้าที่ทุกวันไหมการค้นหานี่ ได้มาช่วยเจ้าที่ค้นหาไหม
บางครั้งช่วย
อ๋อมาช่วยบางครั้ง
เขาพาไปดู
อ๋อ
แล้วแต่มันจะให้กระตังเรา
เออ แล้วแต่ถ้ามีบางครั้งเรา ไปเราก็ไปนะ อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคิดว่าน้องจะอยู่ไหนตอนนี้
เนี่ยอยู่ที่บ้านเขา
อยู่ในบ้านเขา
อยู่ริมอยู่หลังต้นกล้วยไง กล้วยด้านหลัง
หลังต้นกล้วย
ในต้นไอ้เขาเรียกกล้วยตานีอะไรนั่นนะ
อ๋อเหรอเอ้าแล้วทำไมศูนย์ตำรวจไปค้นหาไม่เจอ
ตำรวจมันไม่ได้เอากล้องถ่าย ไอ้นี่ออก
จริงเหรอ นี่เรื่องจริงไหม อ้าวเป็นข้อเท็จจริงนะครับ เป็นข้อสันนิษฐานเนาะถือว่าเป็นข้อสันนิษฐานแล้วกัน เราก็ไม่รู้ว่าน้องอยู่ตรงไหน ครับอาจารย์เจก็ นอนอยู่วัดศิลามูลเนาะ
ข้างเมนนั่นแหละ
ฝันอะไรไหมอาจารย์นอนข้างเมน นอนในวัดฝันอะไรไหมครับ
ยังไม่ฝันอะไรเลย
โอ้ใจกล้านะ ผมนอนไม่ได้ได้นอนข้างเมนเนี่ย ดีครับบรรยากาศวันนี้ เอาเรียกต่อเอ้ยกลับบ้านเถอะต่อเอ้ยเรียกหน่อย ทุกคนเขาเหนื่อยแล้วตามหาเหนื่อยแล้วต่อเอ้ย เรียกต่อนะ หลังเรียกต่อหน่อย หลานเอ้ยกลับบ้านเถอะ
ต่อกลับบ้านให้
ต่อกลับบ้านเถอะ เหนื่อยแล้ว วันนี้อากาศร้อนไหม
ไม่ร้อนนะ
ผมไม่ร้อนนะแต่ว่าเนี่ยคนทำงานเนี่ยแดดร้อนอยู่กลางแจ้งร้อนมากเลยนะหลัง หรั่งก็มาร่วมสังเกตการณ์นะครับการตามหาน้องครั้งนี้นะครับ บริเวณนี้เป็นอย่างไรเราไปดูกันนี่ฮะ หลังจากเจ้าที่เพิ่นเก็บของเก็บของไปแล้วเนาะ เป็น รถฉีดน้ำจากเทศบาลบางหลวงนะครับ เพิ่นไล่ฉีดมา ก็ยังไม่พบเบาะแสเนาะ
พูดเองนะพูดเองนะ
ในหลายๆอย่าง
แล้วไม่ต้องมา
นี่ฮะ
แบบ
ซึ่ง
อันนี้บอกก่อนนะ
ยังไม่เจอนะครับ
ตอนหน้าช่องแบบยอมแพ้ แล้วเดี๋ยวว่าแบบไม่ต้องมาล่ำไรนะ
ตอนนี้ก็พักไปก่อนนะครับรอคำสั่งเป็นอย่างอื่นว่าจะค้นหาจุดไหนต่อไปนะครับ
โน่นนี้นะอย่างนั้นไม่เอานะผมบอกก่อนนะ
นี่ก็เป็นจุดกองอำนวยการ
คนผมพูดคำไหนคำนั้นเลยนะ
ที่
พอคุณไม่เอาผมปุ๊บเนี่ย คุณต้องตัดเลยนะคุณจะไม่มีสิทธิ์นี่มันแตะอ่างผมแตะขาแตะนู่นคุณจะไม่มีสิทธิ์เลยนะทีนี้คุณยกผมให้กับเฮ้ย
ตรงนี้
โธ่มานะ คุณไม่เอาผมแล้วคุณยกผมให้กับน้องโคทีนี้คุณจบคุณจะไม่มีสิทธิ์ คุณจะไม่มีสิทธิ์มาแทะเล็มผมคุณจะมาบอกโหพี่ตั้มจบผมไม่ได้แล้วนะ คำไหนคำนั้นถือว่าคุณแบบ หยามผมมากคุณแบบโหไม่เอาแล้ว ไม่เอายอมสละสิทธิ์ไม่เอาพี่ตั้มแล้วมันกลายเป็นบอกโหคุณนี่คุณกำลังเขี่ยผมนะ คุณกำลังเขี่ยผมแบบ คุณเห็นผมมันดอกไม้ริมทางคุณก็นึกจะแบบเฮ้ยคุณอะไรของคุณเนี่ยผมพูดแล้วขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย นะ ไม่ คือตอนหน้าคนอื่นคุณจะต้องแบบออกอาการแบบเฮ้ย พี่ตั้มของฉันดูนี่นั่นอะไรนี่คุณแบบเขี่ยคุณนึกภาพไหม ผมไม่ใช่ขี้เลย
นี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับที่
ตอนแรกข้าวอยู่
กองอำนวยการกับการตามหาน้องต่อ
เขี่ยผม อ่อนแอก็แพ้ไปนะนี่คุณมา
นะครับวันนี้ เป็นอย่างไรรอติดตาม
พี่ตั้มเจ้าชู้ไม่ได้นะ
ล่าสุด เก็บข้าวเก็บของออกพื้นที่ไปแล้วนะครับ
ไปกับน้องโคผมไป สูสีสูสีขึ้นมาคุณจะมาบอก
รถฉีดน้ำจาก
พี่ตั้ม
บางหลวงนะครับ
ไม่ได้นะ
นอนหลับดีไหมเมื่อคืน
ไอ้พวกคุณเสื่อมสายให้ส่งผมสารภาพแต่ละเพ
ก็โอเคอยู่
ยุงเยอะไหม
ข่าวจัด
ไม่ค่อยมีนะยุงไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
แต่เรื่องซื้อสติ๊กเกอร์นี่ยอมแพ้หรือเรื่องเงิน
กางมุ้งนอนไหม
ไม่ได้กาง ยากันยุง
จุดยากันยุงกันเนาะ
อ่อนแอก็แพ้ไปนะ เดี๋ยวพอ
บ้านเป็นหลังว่าเป็นห้อง
แพ้มาก็จะมา
ที่อยู่นี่
ไม่อิจฉากันไม่เอานะมาตีกันไม่เอานะมาอิจฉากันไม่เอานะ
เป็นห้องนะ เอาพี่เข้าไปเห็นซอยเป็นหลังไหมบ้านเป็นหลังๆ
จะมาแบบ
แต่เราอยู่เป็นห้องใช่ไหม
ใช่อยู่เป็นห้อง
ของลูกน้อยอะไรประมาณเนี้ย โกรธแย่งกัน
กัปตันก็ร่วมทำข่าวด้วยเนาะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้
ว่ากันไป
ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่
ส่วนภารกิจการค้นหาวันนี้